ขนมจีบอย่างเนี้ยค่ะ หมูสะเต๊ะ ทุกอย่างค่ะ ที่ทำได้แลกกับเงินเอาหมดนะคะ เพื่ออยู่รอด พอก็ตัดสินใจ ลูกสาวบอกว่าแม่จะขายไปจนตายไง เอาตายหาแล้ว <laughs> อาการไม่ดี เดินก็ไม่ถนัดค่ะ หัวเข่าปวดมาก ตอนแรกขึ้นรถทัวร์มาอยู่กับลูกแล้วก็กลับไปเยี่ยมบ้านค่ะ เดินได้ไม่ไกลค่ะ ขาลาก ขากระเพกกระเพก ลงรถทัวร์จะเข้าห้องน้ำ จะไปถึงไหมเนี่ย ขาไม่ดีมากๆเลยค่ะ นั่งหงายท้องเลยค่ะ หัวเข่า แล้วก็มาอยู่กับลูกสาวเล่นเฟซไม่เป็นค่ะ เฟซบุ๊กเล่นไม่เป็น หลานและลูกเริ่มสอนให้เจอคุณแหวว คุณแหววก็โพสต์เลยกาแฟตัวนี้ดีมากเลยกินแล้วจะสวย แหมโหอยากกินเว้ย กินแล้วสวย ก็ เป็นเพื่อนกันก็บอกเอามาให้พี่ชิมหน่อยสิ พี่ทำไมอยากชิมจังเลย เพราะว่าแก้เกาเบาหวานปรับน้ำตาลในเลือดใช่ไหมคะ เราสนใจมาก น้องแหววก็ไปเลยไปหาป้าแดง ขอเรียกตัวเองว่าป้าแดงนะคะ เอาไปให้กินเลย สมัครเดี๋ยวนี้เลย พี่แดงสมัครฟรี 2 กล่อง เอ๊ะ สนใจหมดไป2กล่อง ทีมงานซึ่ง คุณฉัตรยาค่ะ น้องแหววสั่งเอาไปให้พี่แดงอีก2กล่อง ตัวก็ดำดำหน้าก็ดำค่ะ คุณฉัตรยาขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามหาป้าแดงเอากาแฟไปส่ง2กล่อง ไปยืนรอดำปื้อ คุณฉัตรบอกคนนี้เปล่าวะ แล้วก็ใช่พี่แดงจริงๆค่ะ แล้วก็พี่แดงก็สนใจแผนการตลาด เอ๊ะ ทำไมอยากได้สักลังหนึ่ง คล้ายๆเราจะขายเป็น เพราะฉันเป็นแม่ค้าตลาดนัด ฉันขายเก่ง ใช่ไหม เราก็เอาลังหนึ่ง เอาอีก30แถม3นะ แล้วใน Facebook เริ่มมีเพื่อน แล้วนี่นะ ฉันกินกาแฟตัวนี้นะ ตอนแรกก็ดำเหมือนเดิม ผ่านไป1ปีถึง2ปี พี่แดงกลับบ้าน เพื่อนตาย เราก็ อุ๊ย เดี๋ยวไปเผาเพื่อนซะหน่อย ขึ้นไปคนสุดท้าย ซึ่งเราเคยวิ่งไม่ได้ เราเดินก็ลำบาก วันนั้นอัตโนมัติเหลือเราคนเดียว เขาจะเอาศพเข้าเตาเผาใช่ไหมคะ เราก็อุ๊ยตายวิ่งเลย วิ่งเลย แล้วตกใจตัวเอง วิ่งได้ตอนไหนวะ นี่คือเรื่องจริงนะคะ เรื่องจริงค่ะเรื่องจริงๆจากพี่แดงเลย วิ่งได้ปลื้มมากเลยตายแล้ววิ่งได้โอ้โหกาแฟตัวนี้ดีจริงๆเลยหลังมาพี่แดงทำมาหลายปีอยู่ กินวันละ3 ซอง 4 ซอง 5 ซองไม่รู้กินทั้งวัน ค่ะแล้วผิวพรรณพี่แดงก็ดีขึ้นดีขึ้นริ้วรอยไม่มีฝ้าก็ไม่มีจากตัวดำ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 หายค่ะขาก็วิ่งได้ แล้วนี่คือเรื่องจริงนะคะปัจจุบันพี่แดงอายุ64 ปีค่ะ ขายกาแฟ ได้ตำแหน่ง ซัพไฟไปแล้ว ปีนี้ก็รับเสื้อนะคะค่ะแล้วก็ประสบความสำเร็จจากคะแนนที่เรามีแล้วแม่ทีมช่วยป้าแดงไปเที่ยวประเทศจีนมาแล้วค่ะ สนุกมากแล้วก็ ขอฝากไว้นะคะผู้นำทุกคนแล้วก็คนใหม่
อาจารย์ไปไหม
ทาราจารย์ไปไหมคะ
พี่แดงไปไหม
เดี๋ยวเจอกันพี่แดงไปค่ะ จ้ะพี่แดงเหมารถตู้ของคนสุโขทัยไปด้วยค่ะ ซึ่งเขาสมัครเป็นลูกทีมของเราแล้วเป็นคนของ Perfect Life
เราก็เลยชวนไปเลย
ด้วยเราแล้วจ้ะเลยชวนไปทั้งทีมเลยค่ะใครไม่มีรถไปบอกนะคะ
เดี๋ยวมาเลยรถเลยเดี๋ยวคิดอาจารย์คิดหารเดี๋ยวคิดหาร
ค่ารถหารกันออก ช่วยกันออกค่ะ
กันค่ะ
โชเฟอร์ใจดีค่ะบอกว่ามีกี่คนเก็บไปให้หมดเราไม่ทิ้งกัน พี่แดงขอฝากไว้แค่นี้นะคะกาแฟ